สวัสดีครับ เศรษฐีพระเครื่องครับ วันนี้พบกันกับเช้าวันพฤหัสนะครับ ที่ 11 พฤหัสที่ 11 นะครับ ก็วันนี้มีพระดีๆนำมา แบ่งปันนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ซุ้มกอพระรอดนางพญานะครับผม มีหลวงปู่ทวดมีหลวงพ่อเงินมีพระปิดตา ทุกรายการเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ <coughs> ก็แบ่งปันกัน ในราคา500 บาทนะครับ ราคาเบาๆราคาจับต้องได้กันเลยนะครับผมปิดตามรายการปิดตามหมายเลขนะครับมาเริ่มกันเลยครับรายการที่1นี่ เนื้อหาสวยๆแห้งๆเก่าๆอย่างนี้นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับเนื้อหานี่แห้งแก่งเก่านะครับ เกศทะลุซุ้ม นี่เลยนะครับด้านหลังนะครับ นี่เป็นพระเก่าพระเก็บนะครับที่นำออกมาแบ่งปันกันแบบเบาๆบ้านๆนี่เลยนะครับ นี่เลี่ยมกรอบกันน้ำให้นะครับชื่นชอบก็ทักทายนะครับแบ่งปันกันได้เลยในราคา500 บาท รายการที่1ครับ นี่ดูเอาตามภาพนะครับ รายการที่1รายการที่2ครับนี่เกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อหาเหลืองอมขาวนี่เนื้อออกเนื้องาชัดเจนนะครับผิวพรรณ นี่มวลทรงมวลสาร เลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับ นี่เลยดูขอบกลมกรอบข้างดูเม็ดมวลสารนะครับชัดเจนนะครับสวยงาม รายการที่2ครับ ทุกรายการครับแบ่งปัน500 บาทครับ มีโอนมีเก็บปลายทางนะครับนี่มีคนถามเบอร์โทรครับเบอร์โทรข้างล่างครับ ID ไลน์ครับเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์ได้เลย ยามเช้าครับยามเช้า <coughs> ทานกาแฟกันนะ แล้วก็ชมพระกันนี่สุดยอดเลยนะ โอเคนะครับ รายการที่3ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับดูนะครับดูเอาตามภาพนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับมวลทรงมวลสารนะครับความแห้งความเก่านะครับนี่เลย เราแบ่งปันให้แบบเบาๆเราแบ่งปันกันแบบบ้านๆนะครับกับราคา500 บาทที่ชอบทักทายแบ่งปันได้เลยนะครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อ นี่อยู่ข้างล่างนะครับผม รายการที่3ครับ นี่เลยดูเนื้อหามวลสารนะครับชัดเจนนะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับคุณค่าเลยนะครับผมบอกเลย นี่เลยได้ในราคาเบาๆด้วยนะครับนี่เอาไปแขวนโชว์ได้เลยนะครับ รายการที่3ครับ รายการที่4ครับ นี่พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ รายการที่4ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้ม สวยงามชัดเจนนะครับ รายการที่5ครับ ดูนะครับเนื้อแห้งแกงเก่าเลยนะครับ ผิวพรรณเนื้อหามวลสารชัดๆเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับราคาน่ารักนะครับ500 บาทนะครับผม ชื่นชอบทักทายได้เลยนะครับดูเม็ดมวลสารนะครับดูผิวพรรณ เนื้อหานะครับออกเหลืองอมขาวชัดเจนพระพักเป็นผลมะตูม
สีแดง
นี่เลยนะครับชัดเจน
ใช่ใช่มีค่ะ
สวยมากๆนะครับผม
อืม เล่น TikTok นะ
ด้านหลังนะครับยุบย่นแยกแห้งแก่งเก่ารอยปูตรงปูไต่นะครับ รายการที่5ครับ นี่เลย
เดี๋ยวถ่ายที่ให้ดูนะ
นี่เริ่มกบกันน้ำนะครับเศรษฐีพระเครื่องครับเบอร์โทรนะครับข้างล่างนะครับช่องทางการติดต่อนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลย รายการที่6ครับเป็นพระซุ้มกอนะครับหายากอีกหนึ่งรายการนะครับนี่ เป็นพระซุ้มกอนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เนื้อหานี่แดงฉ่ำเลยนะครับเก่าแห้งมากนี่เลยนะครับชัดเจน นี่เลย ซุ้มกอนะครับ นี่รายการที่6นะครับเป็นพระสมกรเนื้อดินนะครับสวยๆฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับออกแดงๆแร่มะคงมะขามเรื่อยๆ <coughs> รายการที่6ครับ รายการที่7ครับนี่ เป็นพระซุ้มกอนะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูครับกระหนกคงกระหนกข้างนะครับผิวพรรณนี่แห้งแกร่งฉ่ำเก่า พิมพ์ทรงนะครับซุ้มเสริมลึกเห็นไหมครับนี่ นิ้วไม้นิ้วมือแข้งนะครับนี่บัวเห็นไหมครับสวยงามชัดเจนนะครับ นี่แล้วเนื้อหานะครับมวลทรงมวลสารจัดจ้าน รายการที่7ครับ รายการที่8นะครับ เป็นพระรอดนะครับนี่ เนื้อหานี่สุดๆเลยนะครับ เก่า แห้งช้ำนะครับดูครับ รายการที่8ครับ เป็นพระรอดนะครับทุกรายการนะครับนี่ ราคาน่ารักครับราคาน่ารัก500 บาทครับนี่พร้อมส่งนะครับนี่ไม่มีบวกเพิ่มนะครับบริการเก็บเงินปลายทางบริการโอนได้หมดนะครับ เอาที่สะดวกนะครับ รายการที่8ครับเป็นพระรอดนะครับจังหวัดลำพูนนี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่จะเป็นหินอยู่แล้วนะครับ <coughs> รายการที่9ครับนี่ ชัดเจนเลยนะครับเนื้อหา แห้งแกร่งนะครับแล้วก็เก่าชัดเจน รายการที่9นะครับ รายการที่10ครับ นี่ สวยงามนะครับแห้งแก่งเก่ามากๆ เป็นพระรอดนะครับนี่สวยงาม รายการที่10ครับ แห้งแก่งเก่ามากๆพิมพ์ทรงนะครับสวยงามนิ้วไม้นิ้วมือเส้นใต้ธงใต้ฐาน รายการที่10ครับ <coughs> รายการที่11ครับ เป็นสมเด็จนางพญานะครับ เนื้อดินนะครับออกเทาๆดำๆอย่างนี้ดูนะครับดูนะครับดูรอยสวยงามชัดเจนนะครับแห้งแก่งเก่า นี่ ช่ำๆเก่าๆอย่างนี้นี่สวยนะครับสุดๆเลย เนื้อเนียนๆเลยนะครับ รายการที่11ครับ นี่เป็นสมเด็จนางพญาพิษณุโลกพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับแบ่งปัน ในราคา500 บาทนะครับ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับผมทุกรายการเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับ ทุกรายการเลี่ยมกรอบกันน้ำครับ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับข้างล่าง ID ไลน์ก็ได้โทรก็ได้นะครับ รายการที่12ครับต่อครับ เป็นสมเด็จนางพญานะครับเนื้อแห้งแกร่งเก่าฉ่ำมากนะครับดูนะครับดูความแห้งดูความเก่าดูความฉ่ำนะครับ นี่พระหลายร้อยปีต้องอย่างนี้นะครับดูเส้นผมมวยผมนะครับเนื้อออกแดงๆดำๆนะครับเนื้อออกดำๆเทาๆนะครับ ฉ่ำสวยงามชัดเจนนะครับ นี่รายการที่12ครับ เป็นสมเด็จนางพญานะครับดูนี่รอยนิ้วมือด้วยนะครับนี่สวยงามชัดเจนการกดนะครับ นี่ รายการที่12ครับ รายการที่13ครับ สมเด็จนางพญามีเม็ดแร่ด้วยนะครับนี่แร่เหล็กไหล1องค์1เม็ดนะครับนี่สวยงามชัดเจน รายการที่13นะครับ นี่โอ้โหมีแร่เยอะนะองค์นี้แร่เยอะมาก รายการที่13ครับ 14ครับ หลวงปู่ทวดนะครับบอจุดหลังหนังสือนะครับนี่นะครับลายขีด เห็นไหมครับลายมีขีด นี่ สวยงามชัดเจนเลยนะครับ ปู่ทวดนะครับพระนิรันตรายนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ครอบจักรวาลนะครับหลวงปู่ทวด นี่น่าเก็บมากนะครับน่าเก็บมากนะครับนี่ เป็นหลังหนังสือนะครับวัดช้างให้นะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้นี่มันสุดๆแล้วนะผมว่าสวยงามชัดเจนนะครับ รายการที่4ครับรายการที่14ครับนี่รายการที่14นะครับ นี่อีกหนึ่งรายการนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่หลังหนังสือ นี่เลยนะครับ อันนี้อันตรายนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย นี่ หนังสือนะครับ <coughs> โทษทีนะครับโทษที รายการที่15ครับ หลังหนังสือหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นี่เลยวอจุด น่าสนใจน่าเก็บนี่เลยนะครับราคาเบาราคาน่ารัก นะครับ500 บาทนะครับ ราคาน่ารักนะ500 บาทนะครับ กำลังน่าเก็บกำลังน่าสะสมเลยแล้วพระสวยๆนะครับ นี่เนื้อหาดีๆนี่เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยไปเลี่ยมกรอบก็100 200แล้วต้องมี200นะครับนี่เดี๋ยวนี้นะครับสมัยนี้นะครับนี่ มีหลายท่านนะครับที่เช่าหาผมไปแล้วครับว่าโอ้ไปเลี่ยมแพงมากเลยมีเลี่ยมให้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับนี่จัดให้เลยนะครับ จัดให้เลยมา รายการที่16ครับ หลวงปู่ทวด หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์พิตานะครับ นี่เลย เนื้อหาฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับเหลืองอมแดงอมเขียวอย่างนี้เลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับนี่ดูตามซอกตามร่องนะครับ เก่ามากนะครับ มิด สวยงามชัดเจนนะครับ ฉ่ำ แดงเผือกเลยนะครับ นี่ดูเม็ดเดือดของโลหะนะครับเห็นไหมครับเนี่ยชัดเจนนะครับ นี่เลย สวยงามชัดเจนนะครับ เนื้อหาวันนะโลหะโอ้สุดยอด รายการที่16ครับ รายการที่17ครับนี่หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ปุดนี่นะครับปุดนี่หลวงปู่โต๊ะ นี่เลยนะครับนี่โอ้โหเนื้อใบลานนะครับพร้อมเลี่ยมกรอบนิ้วไม้นิ้วมือเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยชัดเจนเลยนะครับ นี่ยันนะนะครับสวยงามชัดเจน นี่ ปุโตะครับวัดประดู่ฉิมพียันนะนะครับปุดนี่ยันนะเนื้อใบลานนะครับดำสวยงามชัดเจนนะตะกรุดมีไหมนี่ตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ นี่สวยงามชัดเจน นิ้วไม้นิ้วมือเห็นไหมครับติดคมชัด แบ่งไปแบ่งไปแบ่งไป500 บาทครับแบ่งปันกัน นี่เลยนะครับรายการที่17ครับ พร้อมเรียมกรอบนะครับ รายการที่18ครับนี่โอ้โหดูผิวพรรณเนื้อหานะดูนิ้วไม้นิ้วมือนะเห็นไหมครับคมชัดมากหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ ลายเสือนะ นี่เลยนะครับ ลายเสือนะครับดูนะครับนี่มีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับเห็นไหมครับ ตะกรุดหนึ่งดอกนะครับนี่ เป็นลายเสือหายากนะอย่างนี้นะครับ ดูผิวพรรณดูเนื้อหานะครับนี่สุดยอดเลยนะครับ นี่เป็นณธนะนะครับณ ทะนะเห็นไหมครับนี่ยันนะยันทะ นี่ยันเถาะนี่ แล้วก็ยันนะนะครับนี่ เขาก็เรียกณธนะนะครับณเถาะนะนะครับแต่ก็เลยเป็นณธนะ <laughs> นี่เลยนะครับไปดูสิมพีนะครับนี่ดูเนื้อหาลายเสือหายากนะครับ เอาแบ่งปันให้เลยนะครับ500 บาทดูนิ้วไม้นิ้วมือนะครับชัดเจนแล้วดูเนื้อหาผิวพรรณ นี่ตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ ลายเสือ บุโตะนะครับ จัดไปรายการที่18ครับ หมดครับ วันนี้มี18รายการกับเศรษฐีพระเครื่องช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทักทายพูดคุยกันได้เลยนะครับปิดแบ่งปันก็ไลน์ก็ได้โทรก็ได้นะครับไลน์เป็น ID ไลน์นะครับนี่เลยนะครับเบอร์โทรก็เป็นไลน์ได้นะครับก็พิมพ์ชื่อเข้าไปก็จะขึ้นไลน์นะครับเศรษฐีพระเครื่องเนี่ยก็จะขึ้นมา ก็ทักทายพูดคุยกันส่งชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรมาเดี๋ยวผมส่งให้ถ้าจะเก็บเงินปลายทางแต่ถ้าจะโอนแจ้งมาเดี๋ยวผมส่งหมายเลขบัญชีให้แล้วก็โอนแบ่งปันกันขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับในการติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่เป็นกำลังใจกันนะครับผมจะได้นำพระดีๆออกมาแบ่งปันกันนี่กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณครับทุกรายการ500 บาทครับผม